กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยผักที่เราเห็นตามตลาดบ่อยๆ จนชินตาเลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขามองว่านี่คือซูเปอร์ฟู้ดเลยนะ คือข้อมูลที่เราได้มานี่เออน่าสนใจมากครับ ทั้งญี่ปุ่น อินเดีย หรือแม้แต่อเมริกาเนี่ยต่างยกให้ว่าประโยชน์มันแบบจัดเต็มมาก ๆ
ใช่ค่ะ จริง ๆ หลักฐานสนับสนุนค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณสมบัติเด่น ๆ อย่างเรื่องช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ดีต่อระบบย่อยอาหารมาก ๆ ค่ะ แถมยังมีสารอาหารสำคัญสำคัญอีกหลายอย่างเลย
โอ้โห งั้นเราต้องมาเจาะลึกกันหน่อยแล้วล่ะครับว่าอะไรที่ทำให้กระเจี๊ยบเขียวที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันพิเศษขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วเราจะเอาประโยชน์พวกเนี้ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากเรื่องคุมน้ำตาลก่อนเลยนะคะ จุดเด่นมากๆของเขาคือมีไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำได้สูงมาก แล้วก็ที่พิเศษเลยคือเมือกนะคะ ไอ้ที่เป็นเมือกลื่นๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ คือ mucilage ตัวเมือกนี่แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นฟิล์มบางๆ เคลือบในลำไส้เรา ก็เลยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับงานวิจัยนะคะ ที่เคยตีพิมพ์ในวารสารเอ่อ Journal of Pharmacy and Bioallied Sciences เขาพบว่าผงกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวานได้จริงค่ะ กลไกหลักๆ ก็คือการชะลอการดูดซึมเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือตัวเมือกมันเหมือนเข้าไปขังขางการดูดซึมน้ำตาลไว้หน่อยหนึ่ง แล้วไอ้เมือกที่ว่าเนี่ยมันมันช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารที่เราคุยกันตอนแรกด้วยหรือเปล่าครับ หรือว่าทำงานคนละส่วนกันไปเลย
อ๋อ ทำงานเสริมกันเลยค่ะ คือเมือกที่ว่าเนี่ยนอกเหนือจะช่วยชะลอน้ำตาลแล้วนะคะ มันยังช่วยเคลือบผนังกระเพาะอาหารเราด้วยค่ะ ลดการระคายเคืองได้ดีเลย เหมือนมีเกราะบางๆ มาป้องกันกระเพาะให้เรานะคะ ส่วนไฟเบอร์ที่สูงมากๆอยู่แล้ว อันนั้นก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายโดยตรงเลยค่ะทำให้เป็นปกติลดปัญหาท้องผูกได้ดีเลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ในกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยยังมีสารกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอลแล้วก็ฟลาโวนอยด์ด้วย ซึ่งพวกนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยค่ะทำหน้าที่ช่วยต่อสู้กับความเสียหายของเซลล์ในร่างกายเรา แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ คือการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของหลาย ๆ โรคเลยนะคะ รวมถึงพวกโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วย การกินผักที่มีสารพวกนี้เยอะ ๆ ก็เหมือนเราช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ร่างกายเราค่ะ
โห ฟังดูมีประโยชน์แบบรอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย แถมเรื่องคุมน้ำหนักก็น่าจะเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ เพราะเห็นว่าพลังงานมันต่ำแต่ว่าไฟเบอร์สูงมาก
ถูกต้องเลยค่ะ พลังงานน้อยแต่กากใยเยอะมาก ก็เลยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้น พออิ่มนานก็ช่วยลดความอยากอาหาร หรือว่าลดการกินจุบจิบระหว่างมื้อไปได้ค่ะ ถือเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่
น่าสนใจนะครับว่าทั้งๆที่มีประโยชน์เยอะขนาดนี้แต่แบบว่าในบ้านเราอาจจะยังไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเท่าผักบางชนิดเนาะ แต่พอไปดูข้อมูลต่างประเทศนี่ โอ้โห เขาได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะครับ อย่างที่ญี่ปุ่นนี่เห็นว่ากินกันสดๆในสลัดเลยก็มี หรืออินเดียกับอเมริกาก็มีวิธีปรุงเฉพาะตัวของเขาไปอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่อเมริกาเนี่ยเขามีเมนูพื้นเมืองชื่อกัมโบนะคะ เป็นสตูข้นๆ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของกัมโบเลยก็คือความข้นหนืด ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยได้มาจากเมือกของกระเจี๊ยบเขียวเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะคะ ของการนำเอาคุณสมบัติเฉพาะตัวของวัตถุดิบมาใช้ประโยชน์ในการทำอาหารทำให้ได้เนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ โดยอาจจะไม่ต้องไปพึ่งสารเพิ่มความข้นหนืดอื่นๆ มากนัก ส่วนที่อินเดียก็นิยมเอาไปใส่ในแกงต่างๆ หรือผัดกับเครื่องเทศค่ะ ก็ทำให้รสชาติกับเนื้อสัมผัสมันน่าสนใจขึ้น
อ๋อครับครับ ส่วนบ้านเรานี่ง่าย ๆ เลยเนาะเมนูที่คุ้นเคยกันนี้ก็คือ ต้มหรือลวก แล้วก็จิ้มน้ำพริก หรือถ้าจะ advance หน่อยก็หั่นใส่ในแกงส้ม เพิ่มเนื้อผักเข้าไป หรือจะหั่นเป็นแว่นๆใส่สลัดก็ได้นะครับ ราดน้ำสลัดงาแบบญี่ปุ่นนี่ผมว่าเข้ากันดีเลย หรือถ้าใครอยากลองแนวสุขภาพจ๋าๆหน่อย ก็เอาไปปั่นรวมกับผลไม้อื่นๆ ก็ได้นะครับ เช่น กล้วยใส่โยเกิร์ตทำเป็นสมูทตี้ก็ได้ครับ ได้ไฟเบอร์เต็มๆเลย ดื่มง่ายดีด้วยครับ
ค่ะ มีประโยชน์เยอะก็จริงนะคะ แต่ก็อาจจะมีข้อควรระวังสักเล็กน้อยค่ะ คือสำหรับบางคนนะคะ การกินกระเจี๊ยบเขียวดิบๆ ในปริมาณที่เยอะมากๆ เนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกท้องอืดได้เหมือนกัน เพราะไฟเบอร์มันสูงมากจริง ๆ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของสารที่ชื่อว่าออกซาเลตนะคะ ซึ่งมันต้องมีอยู่ตามธรรมชาติในผักใบเขียวหลายชนิดเลย รวมถึงกระเจี๊ยบเขียวด้วย คนที่มีความเสี่ยงสูงเรื่องนิ่วในไต ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ คือไม่ควรกินในปริมาณมากเกินไปและต่อเนื่องนานๆ ทั้งที่ดีก็ควรเลือกฝักที่สดสะอาด แล้วก็การนำไปปรุงให้สุกเนี่ย ก็จะช่วยลดปริมาณออกซาเลตลงได้ส่วนหนึ่งค่ะ
อ๋อครับ งั้นการเริ่มต้นก็ไม่ต้องหักโหมมากเนอะ อาจจะเริ่มง่ายๆก่อน วันละสักสี่ห้าฝัก แล้วก็สลับกับผักอื่นๆไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้สารอาหารที่หลากหลายด้วย
ใช่เลยค่ะ ความหลากหลายเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในเรื่องของโภชนาการ
สรุปแล้วนะครับ กระเจี๊ยบเขียวที่เราเห็นกันจนชินตามากๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วก็คือซูเปอร์ฟู้ดดีๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่เองเลยนะครับ การหันมาใส่ใจกับของที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่มีประโยชน์แบบนี้ก็เหมือนเป็นการลงทุนเล็ก ๆ น้อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวได้เลย
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ประเด็นนี้มันก็ทำให้เราอาจจะต้องกลับมาตั้งคำถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ นอกจากกระเจี๊ยบเขียวแล้วเนี่ย มันยังมีผักพื้นบ้าน หรือว่าวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาใกล้ตัวเราอีกมากน้อยแค่ไหน ที่เราอาจจะมองข้ามคุณประโยชน์ดีๆ ที่ซ่อนอยู่ไปบ้าง การลองเปิดใจแล้วก็สังเกตสิ่งรอบตัวเรามากขึ้นเนี่ย อาจจะทำให้เราค้นพบซูเปอร์ฟู้ดอื่น ๆ ที่เราคาดไม่ถึงอีกก็ได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ